ไปต่อกันที่เรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต กันนะคะ ที่ปรึกษานายกค่ะ คุณกิติรัตน์เนี่ยออกมาชี้แจงนะคะ ถึงการตั้งอนุศึกษา ดิจิทัลวอลเล็ต บอกว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ถอยกลับไปสู่จุดเริ่มต้นค่ะ แต่เพื่อความรอบคอบและขอให้ประชาชนสบายใจได้ค่ะ นายกิติรัตน์ ณ ระนองที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและรองประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล่าวถึงการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาพิจารณาศึกษาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยใช้เวลาพิจารณาอีก สามสิบ วัน จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการยื้อเวลานายกิติรัตน์กล่าวว่าในหลักการนะคะ โครงการเนี่ยไม่ได้เสนอของงบประมาณประจำปี หกเจ็ด มา ซึ่งตนเองเข้าใจว่าน่าจะดำเนินการต่อในส่วนนี้ ด้วยการออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ทางกรรมาธิการงบจึงไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ แต่คิดว่าการที่รัฐบาลตั้งอนุขึ้นมา เป็นประโยชน์ในเรื่องของความรอบคอบ และครบถ้วนทั้งส่วนราชการ และนโยบายที่เกี่ยวข้องเช่นในการพิจารณางบประมาณในทุกๆปี ก็มีการตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมา เพราะแต่ละอนุก็จะลงในรายละเอียดของงบประมาณแต่ละรายการ ฉะนั้นในเรื่องสำคัญของบ้านเมือง การตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อจะศึกษาเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นขอให้ประชาชนสบายใจได้ค่ะ ส่วนจะเหมือนกลับไปเหมือนที่จุดเริ่มต้นหรือไม่นะคะ คุณกิติรัตน์บอกว่าเนื่องจากมีข้อสังเกตจากหลายหน่วยงาน ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าไปเริ่มต้นใหม่คงไม่ใช่ ถ้าบอกว่าจะไม่ถอยไปดูอีกแล้ว ก็เท่ากับว่าเราไม่ให้ความสำคัญ หน่วยงานไม่ให้เกียรติกับหน่วยงานที่แสดงความคิดเห็นมา ดังนั้นการที่จะพิจารณาให้รอบคอบ ก็จะต้องเอาความเห็นเหล่านี้มาพิจารณาด้วยค่ะ